3ล้วนล้วนแน่นๆมีวายแถว2ครับแบบนี้มีวายแถว3อีกแน่นๆได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับผม โอ้โห แต่ก็ไม่ธรรมดาครับมีวายแถว3 3เหรียญสวยงามฮะมีวาย2 3แบบนี้บันเทิงแน่นอนโอ้เต็มคอรอเต็มแข้งเลยแบบนี้ซ้อนไหม ไม่ซ้อนครับโอ แต่ว่าเปิดนี้แน่นมาก
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกมมาจองเวรภาค2กันหน่อยนะเพื่อนมาดูกันครับว่าวันนี้จะปังหรือเปล่านะได้ข่าวว่าเขากำลังมานะช่วงนี้โอ้เรียบร้อยครับผมคลิกเดียวเข้า scatter ไปแล้วครับผม โอ้โหอะไรครับเนี่ยยังไม่ทันได้ไล่ bet เลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะขอให้ออกมาแบบปังๆก็พอเพรียง เล่นของกันแล้วนะฮะตอนนี้8หมุนแล้ว7หมุนแล้วยังไม่จ่ายเลย โอเคได้อยู่ครับ สวยงามฮะ โบเขาให้ ต้องมาดีอย่างนี้ดิต้องสุดหน่อยต้องสุดหน่อยเว้ย โอ้โห โอ้โห มีวาย2 3แบบนี้ ได้ใช้ แล้ว โอ้โห ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะฮะ ไปยาวไป โอ้โห อะไรได้ใช้แบบนี้เต็มข้อ5เหรียญโอ้โห ไม่แพงเท่าที่คิดนะฮะ แต่ว่าพอได้อยู่นะพอได้อยู่นะครับ จบฟรีเกมไปแล้วนะฮะ277นะ247นะ ไปกันอีกหน่อยแล้วกันผมว่ามันต้องมาสิวะ มันอุ๊ยเรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ผมกำลังแบบจะกด30เลยนะแต่ก็ห้ามใจไว้ก่อนนะ รู้ว่างี้กด30ไปแล้วถ้ามันจะเข้าซ้อนกันแบบนี้นะ โอ้โหไม่เป็นไรครับใส่กันยาวๆใส่กันต่อเลยผมว่ามันต้อง มีอะไรติดไม้ติดมือออกมาบ้างเลยเนาะ ไปครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยสงสัยมันไปแล้วหรือเปล่านะเห็นมีคนบอกว่าไปฟังเกมมาจองสองมาอุตส่าห์มาตามนะแบบนี้ โอ้โหเศร้าใจเลยอะ ก็ถือว่า พอได้ถือว่าพอได้นะ ถือว่าพอได้แต่ว่าไม่เฟี้ยว โอ้โหมีวาย3แล้วไม่ไหลอีกแล้วครับผม ยาวไป โอ้โหมีวาย3อีกแล้วโอเค5ไพ่ โอ้นี่เต็มข้อรอเต็มแข้งแบบนี้สวยงามไหลอยู่ครับแล้วมีวายแถว3หงจุงอู้ไปครับไหลไม่ไหลครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย คิดว่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะอ่ะไปกันต่อครับ มาเขาให้โอ้โห ไม่เท่าไหร่ครับถือว่าได้อยู่นะ11 1517นะเปิดนี่เอาใส่อีกหน่อยแล้วกันเผื่อว่าจะมี big win สวยๆจะได้หนีนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ โอ้โห ใส่ให้ยับครับเอาต่อไปลุยครับ โอ้ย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 ยังไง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  อุ้ยเต็มข้อแล้ว เรียบร้อยครับผม โอ้ scatter มาอีกแล้วนะรอบนี้ขอสวยๆหน่อยเอง เพลิบเพลิบขอเฟี้ยวๆหน่อยมา โอ้โหว้าวไปหนึ่งครับ นี่ต้องไหลแล้วนาทีนี้ต้องไหลแล้วต้องโอ้โห ไม่เป็นไรฮะ big win สวยๆมาครับผม อ่ะอย่าไปต่อเลยตั้ง8หมุนจะไปกลัวอะไรฮะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ อ่ะ โอ้โห มาขอสวยๆขอสวยๆขอสวยๆเพียงโอ้ย มีวายแถว3ครับแล้วไม่ไหลอีกแล้วฮะ ไปครับลุยกันต่อลุยกันต่อ โอ้โหมีวาย2 3แบบนี้สวยงามครับมีแถว3ล้วนๆแน่นๆมีวายแถว2ครับแบบนี้มีวายแถว3อีกแน่นๆได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับผม โอ้โห แต่ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะได้อยู่นะครับ ไปฮะ ขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหม นี่มีวาย2 3แบบนี้การันตีมาแน่นอนสวยงามครับมีวายแถว3 3เหรียญสวยงามฮะมีวาย2 3แบบนี้บันเทิงแน่นอนโอ้เต็มคอรอเต็มแข้งเลยแบบนี้ซ้อนไหม ไม่ซ้อนครับโอ แต่ว่าเปิดนี้แน่นมาก What the fuck มาเฉยครับบอกแล้วว่าอย่าเหลี่ยมใส่ข้าจะโดนแบบนี้แหละนะฮ่าฮ่าฮ่า หมุนสุดท้ายครับเรียบร้อยไม่มานะ สบายใจครับเปิดนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยละกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ